มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กันต์ กันตถาวรเจอถล่มหลังถีบพระเอกนักร้องดัง กลางเวที นี่หรือพิธีกรมืออาชีพ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรชื่อดังที่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะคะสำหรับกันต์ กันตถาวรเรียกว่ามากความสามารถสุดๆค่ะ แต่ว่าล่าสุดในรายการ Mask Singer สิบสอง ภายหลังจากเฉลยว่าหน้ากากมันฝรั่งคือนักร้องนักแสดงหนุ่มสุดฮอตบิวกิ้นพุทธิพงศ์ทำเอาพิธีกรแล้วก็กรรมการเซอร์ไพรส์ไปตามๆกันเลยนะคะ โดยหลังจากถอดหน้ากากออกมาบิวกิ้นยังได้เผยความรู้สึกถึงการมาออกรายการด้วยว่าตื่นเต้นครับ รู้สึกว่าตอนอยู่ในหน้ากากก็ได้ทำอะไรใหม่ๆ ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นใคร แต่อีกด้านก็มีดราม่าเกิดขึ้นหลังมีคนปล่อยคลิปขณะที่บิวกิ้นกำลังจะถอดหน้ากากอยู่นั้นจู่ๆพิธีกรของรายการอย่างกันต์ กันตถาวรก็กระโดดถีบบิวกิ้นเข้าที่ข้างลำตัวอย่างเต็มแรง ซึ่งถึงแม้ว่าคลิปดังกล่าวจะไม่ออกนำมาออนแอร์ในรายการ แต่ก็ทำให้ชาวเน็ตเกิดความไม่พอใจอย่างมากนะคะ อย่างไรก็ตามพบว่าภายหลังคลิปดังกล่าวได้ถูกลบออกจากโซเชียลมีเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ขณะที่ชาวเน็ตต่างออกมาแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นทวิตเตอร์ หลายคนก็ถามหาความเหมาะสม ความเป็นมืออาชีพของพิธีกร พร้อมมองว่าการกระทำดังกล่าวไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญเลยค่ะ อีกทั้งยังหวั่นว่าจะเป็นอันตราย อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้หากว่าบิวกิ้นล้มลงไป ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ